สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่า ระอุ ตู่ประกาศพร้อมชนเต้นวัดใจใครคือของจริง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ จตุพรพรหมพันธ์ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ซึ่งใช้ชื่อตอนว่ากี่ม้วนจบ จตุพรพูดตอบโต้นายณัฐวุฒิใสเกื้อซึ่งเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย ที่ออกมาปกป้องนายทักษิณชินวัตร จตุพรบอกว่าเป็นการล้ำเส้นนะครับเป็นการล้ำเส้นเป็นการหาเศษหาเลย พร้อมกับท้าว่าวัดใจจุดยืนไล่คนตระบัดสัตย์ หรือถ้าหากต้องการจะรบกันเนี่ยก็พร้อมนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ นายณัฐวุฒิหรือเต้นเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย โพสต์ เพจ Facebook เมื่อวันที่1สิงหาคม 2566 ซึ่งก็คือเมื่อวานนี้ แก้ต่างให้กับทักษิณ2กรณีด้วยกัน กรณีที่1คือทักษิณไม่มีส่วนร่วมในการคิดกับทหารหรือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจเมื่อปี 2557 และข้อที่2คือมีการอธิบายประวัติศาสตร์นปช.แตกแยกเพียงด้านเดียวอย่างคลาดเคลื่อน ทั้งที่แยกทางกันเนี่ยมันมีเหตุมาจากการแอบไปตั้งพรรคเพื่อชาติซึ่งไม่ได้บอกให้พี่น้องซี่สู้รบมาด้วยกันได้รู้ก่อนเลย จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมเคยอธิบายมาหลายครั้งแล้วนะครับ การพูดครั้งนี้ผมจะไม่มีการเกรงใจกับใครอีก เพราะนายณัฐวุฒิยกมาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนเลือกตั้งปี 62เนี่ยผมติดคุกอยู่ ยงยุทธติยภัยรัตน์คนสนิทของทักษิณและคณะนปช.ไปเยี่ยมผมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วก็มีการหารือกันเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองตามโอกาสอำนวยนั่นแหละครับ นายยงยุทธเนี่ย ยกกรณีของรัฐธรรมนูญ 2560 เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งที่กำหนดให้ใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวกับการออกเสียง2ระบบ คือสสเขตและก็สสบัญชีรายชื่อ ผมก็มีความเห็นไปว่ารวมกันแพ้แยกกันชนะแล้วนายยงยุทธก็ไปบอกกับทักษิณให้มาช่วยพรรคเพื่อชาติเก็บแต้มให้กับฝ่ายประชาธิปไตย แต่ผมเนี่ยขอให้ทักษิณบอกด้วยตนเองนะครับขณะนั้นนายณัฐวุฒิยังไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่ผมเนี่ยติดคุกเลยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่ แล้วก็เคยประกาศเดิมพันจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งถ้ารัฐธรรมนูญปี 60 ผ่านการทำประชามติ ผมยึดเป็นสัจวาจานะครับไม่เป็นปัญหาอะไรกับผมเลย ผมไม่รู้ว่าทักษิณเนี่ยคิดจะทำอะไร แล้วพอหลังออกจากคุกทักษิณพูดกับผมว่าให้มาช่วยพรรคเพื่อชาติผมก็รับปาก แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาวางแผนคิดจะทำพรรคไทยรักษาชาติขึ้นมาอีกพรรคหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่ง จึงพูดกลางวงประชุมนปช.แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็มีความเห็นแตกต่างกันออกไป หลังจากที่เกิดพรรคไทยรักษาชาติขึ้นมานายณัฐวุฒิเนี่ยพาคณะชุดหนึ่งในสังกัด พามาช่วยพรรคเพื่อชาติและต่อมาถึงได้รู้ว่าถูกหลอกตั้งแต่รู้ว่าลูกชายของนายยงยุทธไปเป็นเลขาธิการพรรคไทยรักษาชาติ แต่อย่าว่าแหละครับเมื่อผีมันถึงป่าช้าแล้วเนี่ยมันก็พูดไม่ออก ปรากฏว่ามารู้ภายหลังว่าโดนหลอกกันรอบวงเลยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ไม่รู้เช่นกันว่าทูลกระหม่อมมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้กับพรรคไทยรักษาชาติ ถ้ารู้ไม่มีวันจะกล้าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยเลย ผมก็พยายามส่งความให้คิดกันให้ดีแต่คณะนปช.เนี่ยไม่มีใครฟังผมแล้วครับ เมื่อถึงวันลงสมัครรับเลือกตั้งพรรคเพื่อชาติกลับเป็นที่สนใจมีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นจำนวนมาก เลยถูกสกัดไม่ให้โตมากเกินไปเพื่อหลีกทางให้กับพรรคไทยรักษาชาติได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ถึงที่สุดเนี่ย ผมถึงได้รู้ข้อมูลนะครับว่าเป็นแผนแยกสลายนปช.เท่ากับทักษิณเนี่ยเสียสัจจะวาจากับผมด้วยนะครับ ส่วนที่นายณัฐวุฒิบอกว่าไทยรักษาชาติมาทีหลัง ผมเรียนอย่างนี้นะครับหากไม่รู้เกมทั้งหมดแล้วเนี่ยนายยงยุทธจะเอาลูกชายไปเป็นเลขาธิการพรรคได้ยังไงล่ะครับ แล้วก็ยังเอาน้องสาวเนี่ยไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ร่วมมือกันดีอยู่ ความสัมพันธ์ทางการเมืองเนี่ยนายสงครามกิจเลิศไพศาลซึ่งเป็นนักธุรกิจและก็เป็นเจ้าของห้างอิมพีเรียลเวิลด์ ถูกจัดวางให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อชาติ ลูกชายไปลงสสพรรคเพื่อไทยแล้วก็ลูกสาวของนายยงยุทธลงบัญชีรายชื่อลำดับที่2ของพรรคเพื่อชาติ ดังนั้นเนี่ยนะครับไอ้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยจึงเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็เป็นข้อตกลงที่มีการวางแผนกันไปหมดแล้วโดยที่ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะมีพรรคไทยรักษาชาติอีกแล้วเกมนี้ยังมุ่งแยกสลายองค์กรนปช.อีกด้วยซ้ำไป สิ่งสำคัญเนี่ยนะครับผมถูกทักษิณหลอก ขณะที่นายณัฐวุฒิถ้าคิดจะภักดีกับพรรคเพื่อไทยจริงเนี่ย เมื่อไทยรักษาชาติถูกยุบพรรคไปแล้วก็คงจะไม่ไปตั้งพรรคเส้นทางใหม่ร่วมกับนายจตุรนต์ฉายแสง มีออฟฟิศใหญ่โตสวยงามบนพื้นที่2ไร่ที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ นั่นแหละครับ ย่อมพิสูจน์ได้ว่าถ้าศรัทธาเพื่อไทยจริงเนี่ยจะแยกไปตั้งพรรคเส้นทางใหม่ได้ยังไงล่ะครับ นอกจากนี้ถ้าหากว่านายณัฐวุฒิไม่รู้ว่าถูกหลอกเมื่อพิจารณาการจัดลำดับบัญชีรายชื่อไทยรักษาชาติเนี่ยนายณัฐวุฒิเป็นสสเพียงคนเดียวของนปช.นะครับส่วนคนอื่นอยู่ในลำดับที่ไกลและก็ยากที่จะได้เป็นสสทั้งนั้นเลย เอาละเมื่อต้องการจะพูดเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งทั้งที่พูดกันมาหลายครั้งแล้วเนี่ยผมก็ยอมรับนะครับว่าถูกทักษิณหลอก ถ้าไม่พูดกับผมก็ไม่มีวันไปช่วยพรรคเพื่อชาติและถ้าพาพี่น้องไปไทยรักษาชาติถ้ามีโอกาสได้เป็นสสคนเดียวแล้วอย่างนี้มันไม่ใช่นิสัยผมครับ ต่อมาก็มีการยุบสภา ทักษิณส่งสัญญาณผ่านบุคคลที่ผมเกรงใจให้กลับไปช่วยกันอีกครั้งหนึ่ง ผมกับนายณัฐวุฒิก็คุยกันซึ่งต้องบอกว่าเป็นการคุยกันครั้งสุดท้ายคุยกันอย่างเป็นทางการสรุปว่าตัดสินใจอย่างไรก็บอกด้วยแล้วกัน แต่ขณะนั้นเนี่ยผมไม่คิดจะกลับเพื่อไทยเลยนะครับแล้วก็มารู้อีกทีหนึ่งว่านายณัฐวุฒิเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวกันสักคำเดียวนปช.กลับไปอยู่กับเพื่อไทยมี3คนนายสงครามจากเพื่อชาติได้เป็นสส ลูกนายยงยุทธลงเขตเชียงรายได้เป็นสส อีกคนไม่ได้เป็นสสดังนั้น ถ้าไม่มีความสัมพันธ์กันหรือไม่รู้เห็นกันสถานการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับ ส่วนคนของนปช.อย่างนายก่อแก้วพิกุลทองได้ลำดับไกลมากถึงลำดับที่36ไม่ได้เป็นสสครับ สิ่งนี้แหละครับแสดงให้เห็นว่าทั้งเพื่อไทยทั้งเพื่อชาติทั้งไทยรักษาชาติเนี่ยมีความสัมพันธ์โยงกันไปหมดเมื่อนปช.มาคุยกันมันก็เป็นคนละเรื่องกัน ถ้าเกิดไม่ใช่ทักษิณวางแผนรู้เห็นกันแล้วเนี่ยนายสงครามกับนายยงยุทธจะแยกพ่อแยกลูกแยกน้องสาวไปลงต่างพรรคกันได้ยังไงล่ะครับ แล้วก็ยังพากันกลับมาเพื่อไทยในครั้งนี้อีกด้วยดังนั้นเนี่ยใครจะพูดอย่างไรก็พูดได้ทั้งนั้นแหละครับ แต่ข้อเท็จจริงคือนปช.แยกกันออกไป ต่างลงสมัครสสในไทยรักษาชาติบ้างและเพื่อชาติบ้างยกเว้นอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ลงสส ส่วนนปช.ก็แยกกันแล้วต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดครับงานบุญก็แยกกันทำไปแล้วนี่ครับ จะคุยกันทำแมวอะไรล่ะครับไม่มีประโยชน์อะไรและผมก็เป็นตัวของผมเองผมไม่ได้ใช้ตำแหน่งนปช.เลยนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยเสนอให้ยุติบทบาทและก็ส่งไม้ให้กับคนรุ่นใหม่ไป เมื่อ มีคนไม่เห็นด้วยก็ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน อีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้ช่วยพรรคการเมืองไหนนะครับถ้าเกิดณัฐวุฒิมาอธิบายเพื่อปกป้องทักษิณก็เอาให้พอดีพองามอย่าหาเศษหาเลยกันเลยนะครับ เรื่องการยึดอำนาจเมื่อปี 2557 เมื่อนายณัฐวุฒิโพสต์เองว่าพลเอกประยุทธ์เตรียมการตอนต้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้ว ยังไม่เข้าใจสถานการณ์อีกเหรอครับ เมื่อเลือกตั้งปี 2554 เนี่ยเพื่อไทยชนะม้วนเดียวจบนะครับเนื่องจากคนเสื้อแดงถูกปราบตายไปร่วมร้อยศพ บาดเจ็บอีก 2,000 สูญสิ้นอิสรภาพอีกนับไม่ถ้วน จนนำไปสู่การเลือกตั้งเพื่อไทยได้มา 265 เสียงส่งผลให้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี ในการเลือกตั้งแล้วก็ชนะกัน ถ้าสำนึกบุญคุณประชาชนที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันไปต่อสู้จนได้ชัยชนะจากการเลือกตั้งเนี่ย สิ่งแรก ต้องตอบแทนเจตนารมณ์ของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ อีกอย่างหนึ่งช่วงนั้นเมื่อนายณัฐวุฒิมีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีผมก็ยินดีด้วยนะครับ การตั้งรัฐบาลครั้งแรกณัฐวุฒิก็อยู่ที่บ้านผม ทักษิณโทรมาผมขออนุญาตเปิดเสียงให้ณัฐวุฒิได้ยินทักษิณถามถึงเรื่องรัฐมนตรีผมก็บอกว่าถ้าจะตั้งต้องตั้งทั้งสองคนถ้าไม่ตั้งก็อย่าเกรงใจ ไม่ต้องตั้งพวกผมก็ได้ดังนั้นนปช.จึงไม่มีรัฐมนตรีครั้งแรกสักคนเดียวซึ่งผมไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าผมเป็นสสอยู่แล้ว การตั้งครม.ครั้งที่2เนี่ยนายณัฐวุฒิได้เป็นรัฐมนตรี ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่การปรับครม.ทักษิณจะเอานายณัฐวุฒิออกเอาผมเข้าไปแทนซึ่งผมก็ไม่ให้ความร่วมมือด้วยและผมไม่เอา เพราะว่าไม่อีนังขังขอบอะไรด้วยนี่ครับอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ผิดพลาดอย่างยิ่งคือเมื่อได้เป็นรัฐบาลแล้ว ใช้พลเอกประยุทธ์เป็นเครื่องค้ำประกันและรักษารัฐบาล พอผมวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์อดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็โทรมาขอไม่ให้ผมวิพากษ์วิจารณ์ รวมทั้งเกิดเรื่องอีกสารพัดและผมก็เคยเตือนไปแล้วนะครับว่าจะมีการรัฐประหาร ขบวนการเสื้อแดงเนี่ยยังแหลกเหลวหมด ทักษิณจัดการสัมพันธ์ตรงไปพบที่ต่างประเทศแล้วก็ได้สิ่งของราคาแพงมียี่ห้อสูงๆเนี่ยเป็นของขวัญกัน แล้วยังส่งไลน์รายงานความเคลื่อนไหวให้ทักษิณทราบอีกด้วยนะครับแล้วใครจะคิดอยากต่อสู้ในภาคสนามกันอีกล่ะครับ อีกอย่างหนึ่งระบบนปชเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณการต่อสู้นะครับ ชีวิตแลกชีวิต แต่กลับเอาผลประโยชน์และการพึ่งพาพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาเป็นการบริหารจัดการแทนความสามัคคีของมวลชน เมื่อณัฐวุฒิบอกว่าการยึดอำนาจก่อตัวช่วงต้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วไม่รู้สึกอะไรเลยแหละครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะการพึ่งพาพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือการละทิ้งประชาชนนะครับและยังวางแผนปลดพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัตออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพราะรู้ทันทหาร อีกอย่างนึงคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยขอตำแหน่งต่างๆในตำรวจให้กับพรรคพวกก็ยังยอมเขาอีก นอกจากนี้เนี่ยนะครับ เหตุการณ์ต่างๆก็เดินทางมาถึงการออกกฎหมายนิรโทษกรรมแบบสุดซอย โดยแทรกให้คดีทุจริตเพื่อปลดปล่อยทักษิณให้กลับบ้านเท่ากับเป็นการทำลายความหวังของคนเสื้อแดงอย่างย่อยยับจนมลายหมดสิ้นไปเลย ประกอบกับกปปส.เนี่ยก็ลงถนนเปิดฉากต่อต้านครั้งใหญ่ แล้วอีกไม่นานพลเอกประยุทธ์ก็ยึดอำนาจเพราะทักษิณสกัดสั่งห้ามเติมกำลังเสื้อแดงไปชุมนุมที่ถนนอักษะ การชุมนุมในคราวนั้นเนี่ยนะครับ นายณัฐวุฒิรับผิดชอบดูแลทุกอย่าง ทั้งงบประมาณซึ่งผมกับวีรการมุสิกพงศ์เนี่ยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยเลยในด้านงบประมาณมาถึงการชุมนุมปี 57 ก็แบ่งงานกันทำทักษิณรับผิดชอบสั่งการระดมคนมาชุมนุมนปช.รับงานเวทีชุมนุมไม่ยุ่งเกี่ยวกับงบประมาณ ตลอดการชุมนุมจะมีคนรองรับอยู่ในพื้นที่ชุมนุมจนรุ่งเช้าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นคนด้วยกัน ส่วนช่วงค่ำก็จะมีการระดมคนมาชุมนุมวันละไม่ต่ำกว่า 80,000 ถึงแสนคน แต่วันที่ 21 พฤษภาคม 2557 เนี่ยนะครับ วันที่พลเอกประยุทธ์นัดให้แกนนำไปพูดคุยหารือตกลงกันที่หอประชุมกองทัพบก ในช่วงเช้ามืดก่อนไปพูดคุยตามนัดเนี่ยผมก็ตระเวนดูพื้นที่ ปรากฏผู้ชุมนุมเนี่ยหายไปเกือบหมดเลยเหลืออยู่ประมาณ 300-400 คนเท่านั้นแหละครับผมก็ตกใจมาก คิดว่าถูกงานเข้าให้แล้ว อย่างไรก็ตามเนี่ยคนเดียวที่ทำงานได้แบบนี้คือทักษิณถ้าไม่ได้รู้เห็นด้วยคนไม่หายไปขนาดนี้หรอกครับ เท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้ยึดอำนาจได้อย่างง่ายดายเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เพราะไม่มีกำลังต่อต้านและสถานการณ์ในขณะนั้นเนี่ยเราสู้ไม่ได้แล้ว ผมบอกเรื่องนี้ให้ฟังตั้งแต่เป็นรัฐบาลแล้วยอมเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะไม่เรียกว่าสมคบคิดกันได้ยังไงล่ะครับเพราะมันเกิดวิวัฒนาการตามมาเป็นลำดับนะครับมีการต่อรองกับทหารตามเรื่องตามราวเป็นตอนๆไป ทั้งคดีจำนำข้าวเนี่ยก็ ใกล้จะเข้าสู่ช่วงของการตัดสินชี้ขาด เรื่องในศาลรัฐธรรมนูญแพ้หมดช่วงนั้นรัฐบาลเอาสถานการณ์ไม่อยู่แล้ว แม้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับงบประมาณการชุมนุมแต่ก็ถูกร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยกล่าวหาว่ามีคนได้ประโยชน์จากงบประมาณ จนผมต้องกลืนเลือดและสุดทนเมื่อทักษิณไลน์เป็นข้อความเป็นภาษาอังกฤษถึงบางคนซึ่งแปลความได้ว่าเลวมาก ผมก็ได้แค่อมยิ้มเท่านั้นแหละครับเพราะรู้นี่ครับว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง แล้วเลือดที่อมไว้ก็ทะลักออกมาถึงคอหอยแล้วพุ่งสำลักออกมา ณัฐวุฒิจะคิดอย่างไรกับผมก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยและประวัติศาสตร์การต่อสู้หาความสำราญได้ตามสบาย ผมเป็นคนไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องการคำสรรเสริญเยินยอไม่ต้องการแนวร่วมมวลชนหรือว่าให้คนตามมาเห็นด้วยจำนวนมากเพราะผมผ่านเลยมาหมดแล้ว หลังประกาศแยกทางกับทักษิณอย่างชัดเจนเนี่ยผมก็มานั่งจัดรายการของผม ถ้านั่งวิจารณ์วันเดียวแล้วหยุดจะกลายเป็นคนชั่วทันทีนะครับเพราะว่าคนจะเชื่อทักษิณ99 คนเชื่อผมแค่คนเดียวเท่านั้นแหละครับ ผมก็เลยต้องพูดทุกวัน ถ้าไม่จริงเนี่ยออกมาชี้แจงสิครับให้เรียงหน้ามาตอบโต้กันได้เลย แกนนำคนสำคัญคนใหญ่ๆของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแทบจะไม่ได้ตอบเลยนะครับ ณัฐวุฒิก็นึกอะไรไม่ออกก็เฉียดกรณีตั้งพรรคเพื่อชาติมาหลายครั้งแล้วผมก็อธิบายไปทุกครั้งและก็ยอมรับว่าถูกทักษิณหลอก แล้วยังไม่เข้าใจอีกหรอครับว่าพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อชาติพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละครับ ตัวแสดงก็สัมพันธ์กันมีพ่อมีลูกมีน้องสาวโยกย้ายแยกกันลงสมัครสสผลัดกันเปลี่ยนไปแล้วก็มาอยู่ที่เพื่อไทยในขณะนี้นี่แหละครับ ถ้าต้องการจะอธิบายหลังจากนี้เนี่ยอยากจะรบกันก็เชิญตามสบายนะครับณัฐวุฒิ ไม่กลัวใครและณัฐวุฒิก็รู้ว่าผมก็ไม่กลัวใครเหมือนกัน ก็มาเลยครับตามสบายหลังจากนี้ไปถ้าหากณัฐวุฒิยังจำคำพูดแรกๆของตัวเองบนเวทีชุมนุมที่ท้องสนามหลวง วันนั้นณัฐวุฒิบอกว่าถ้าทักษิณไปสมคบกับคณะยึดอำนาจ จะออกมาไล่ทักษิณเองจำได้ไหมครับ หากลืมเนี่ยผมมีซีดีเอาให้ฟังได้นะครับ หลังจากนี้ไปนายณัฐวุฒิอยู่ในชุดปราศัยพูดชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็อย่าคิดเลี่ยงคำลุง เพราะว่าปราศัยทุกที่ระบุถึงแต่พรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไล่หนูตีงูเห่าไปยำประชาธิปัตย์ที่ภาคใต้วันใดพรรคเพื่อไทยไปร่วมกับพรรคเหล่านี้แล้วนายณัฐวุฒิยังอยู่ก็ต้องวัดใจกันแล้วครับ เมื่อผมวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองตระบัดสัตย์ ผมไม่ได้สนใจนะครับว่าเขาจะเป็นใคร ถ้าคุณตระบัดสัตย์วันไหนที่คุณโพสต์มาคำไหนคำนั้นไม่ลืม ขณะนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เราก็ต้องวัดใจกันแหละครับว่าถึงเวลาใครจะได้แสดงจุดยืนซึ่งอาจจะหมายถึงส้นตีนด้วยก็ได้นะครับแน่นอนแหละครับการเสียสัจจวาจาเนี่ยผมรับไม่ได้ ในฐานะประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์พฤษภา 2535 จนเป็นจุดชี้ขาดเรื่องนายกรัฐมนตรีตระบัดสัตย์แล้วเนี่ยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ครับประเทศไทยต้องมาก่อนครับ